แปรงสิแปรงแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน
ณ ดินแดนอันไกลโพ้นที่ป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์น้อยใหญ่มากมายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ที่ป่าแห่งนี้จะมีลานกว้างกลางป่าที่ทุกวันสัตว์ทั้งหลายต้องมาประชุมกัน
วันนี้พวกเจ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี พวกข้าอยู่กันสุขสบายดี ไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าพวกเจ้าไม่มีปัญหาอะไรนั้นเลิกประชุมได้
นี่เจ้าควายไปหาขนมกินกันเถอะ
ดีดีไปกันเถอะเจ้าเสือ
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
อร่อยที่สุดเลย
กลางดึกคืนนั้น
โอ๊ยโอ๊ยปวดฟัน ปวดจังเลย ข้าทนไม่ไหวแล้ว
เจ้าเสือข้าก็ปวดฟันจะทำไงดี
งั้นไปหาเจ้าป่ากันเถอะ
แล้วทั้งสองก็พากันไปหาเจ้าป่า
เจ้าป่า เจ้าป่า ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย
พวกเจ้ามีอะไรกัน โวยวายกลางดึกเชียวนะ
พวกข้าปวดฟันทำยังไงก็ไม่หาย ทำยังไงดีท่านเจ้าป่า
อืม ข้าเคยได้ยินมาว่ามีไม้วิเศษที่สามารถช่วยให้พวกเจ้าหายปวดฟันได้ แต่เจ้าต้องข้ามเขาไปสามลูกนะ แล้วเจ้าจะเจอหมู่บ้านฟันสวยที่มีไม้วิเศษอยู่ที่นั่น
ได้ได้ข้าจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย
เจ้าเสือข้าไม่ไหวแล้วรีบไปกันเถอะ
แล้วเจ้าเสือและเจ้าควายก็เดินทางข้ามเขาไปหนึ่งลูก และก็เจอกับป้าฮิปโป
ป้าฮิปโป ป้าฮิปโป ป้ารู้จักไม้วิเศษที่ทำให้หายปวดฟันไหม
อ๋ออ๋อ ป้าก็เคยได้ยินมานานแล้วนะ ว่ามีไม้วิเศษอยู่ที่หมู่บ้านฟันสวย มันจะเป็นด้ามแล้วก็มีขนอ่อนนุ่ม
อ๋อ เป็นด้ามมีขนอ่อนนุ่ม ขอบคุณมากนะป้า
อืม โชคดีนะหลานๆ
แล้วเจ้าเสือกับเจ้าควายก็เดินทางข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูก แล้วก็เจอกับพี่หมู
พี่หมู พี่หมู
ใครมาส่งเสียงร้องเนี่ย หนวกหูจริงๆ
พี่รู้จักไม้วิเศษที่ทำให้หายปวดฟันไหม
ข้ารู้แต่ว่ามันต้องใช้คู่กับครีมวิเศษ
แล้วข้าจะหาครีมวิเศษได้ที่ไหนล่ะ
ก็ที่หมู่บ้านฟันสวยไงล่ะ จะมีทั้งสองอย่างอยู่คู่กัน ไปซะไป ข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูก ข้าจะนอน
ขอบคุณมากพี่หมู
แล้วทั้งคู่ก็เดินทางข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูก จนได้เจอกับพี่หมอฟันใจดี
พี่พี่รู้จักไม้วิเศษกับครีมวิเศษหรือเปล่า
รู้จักสิ ที่หมู่บ้านของพี่ หมู่บ้านฟันสวย มีทั้งไม้วิเศษและครีมวิเศษเลยนะ ตามพี่มาเลยจ้า
ณ หมู่บ้านฟันสวย
นี่คือไม้วิเศษนะ เรียกอีกอย่างว่าแปรงสีฟัน ส่วนนี่คือครีมวิเศษ หรือเรียกอย่างว่ายาสีฟัน ใช้คู่กันแล้วเจ้าจะหายปวดฟันได้นะ
แล้วเราจะใช้มันยังไงครับ
ก็เอายาสีฟันบีบใส่แปรงสีฟันเท่าเม็ดถั่วเขียวอย่างนี้นะจ๊ะ
อ๋อ เอายาสีฟันบีบใส่แปรงสีฟันเท่าเม็ดถั่วเขียว อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า แล้วก็เอามาแปรงฟัน โดยฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น และด้านบดเคี้ยวก็ถูไปมาแบบนี้นะจ๊ะ
อ๋อ ฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น ด้านบดเคี้ยวก็ถูไปมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ แล้วสุดท้ายก็อย่าลืมบ้วนน้ำหลังแปรงฟันด้วยนะจ๊ะ อ้อ แล้วพวกเจ้าต้องแปรงฟันหลังกินอาหารและขนมหวานทุกครั้งนะ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอน ไม่งั้นฟันพวกเจ้าจะผุแล้วก็ปวดฟันนะจ๊ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
แล้วทั้งสองก็กลับมาที่ป่า ณ ลานประชุม
วันนี้ข้ามีเรื่องจะประกาศให้ทุกคนรู้ เมื่อหลายวันก่อน เจ้าเสือและเจ้าควายได้เดินทางไปพบไม้ที่จะทำให้พวกเราหายปวดฟัน เดี๋ยวเจ้าเสือกับเจ้าควายจะมาพูดให้พวกเราฟังนะ
สวัสดีทุกๆคน พวกเจ้ายังคงไม่รู้จักไม้วิเศษและครีมวิเศษที่ช่วยให้หายปวดฟันกันใช่ไหม อันนี้นะคือไม้วิเศษ เรียกอีกอย่างว่าแปรงสีฟัน ส่วนอันนี้คือครีมวิเศษ เรียกอีกอย่างว่ายาสีฟัน
ทีนี้เอายาสีฟันบีบใส่แปรงสีฟันเท่าเม็ดถั่วเขียวนะ แล้วแปรงฟันโดยฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น ส่วนด้านบดเคี้ยวก็ถูไปมาแบบนี้นะ สุดท้ายก็บ้วนน้ำหลังแปรงฟันด้วยล่ะ
หลังจากนั้นพวกสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ก็รู้จักที่จะแปรงฟันทุกครั้งหลังกินอาหาร หรืออย่างน้อยวันละสองครั้ง เลยไม่มีใครต้องปวดฟันเพราะฟันผุอีกเลย
แปรงสิแปรงแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน แปรงสิแปรงแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน